แม้ร่างกายจะไม่สมบูรณ์พร้อม แต่ผู้พิการชาวตำบลบ้านแป้น อำเภอเมืองลำพูน ก็ตั้งใจทำงานตามหน้าที่ของตัวเอง ในการผลิตยาดมสมุนไพรปันสุข จากสมุนไพร 8 ชนิด สินค้าเด่นของชมรมคนพิการ และผู้ดูแลคนพิการเทศบาลตำบลบ้านแป้น
การพูนี่ทำให้ประสาทสงบค่ะ แล้วก็พริกไทยดำนี่เป็นยาดิร้อนเนาะทำให้ แบบเลือดในร่างกายหมุนเวียนดีเงี้ยค่ะ กาวานี่ ช่วยให้ เราบำรุงร่างกายบำรุงเลือด ค่ะว่านปอหอมนี่ ทำให้ เรา แก้ท้องอืดท้องเฟ้อเงี้ยค่ะ เวลาเราแบบ สูดดมสมุนไพรเราไปมันก็ช่วยได้หลายอย่างเงี้ยค่ะ ประสบเข้ามาแล้วเป็นยาสมุนไพรทำให้ ส่วนใหญ่ ซื้อไปแล้วกลับมาซื้อซ้ำทุกคนค่ะ
เมื่อเตรียมสมุนไพรหลากหลายสรรพคุณพร้อมแล้ว จึงคลุกเคล้าสมุนไพรทั้งหมดให้เข้ากัน ก่อนจะตักแบ่งนำไปห่อด้วยถุงผ้าบรรจุลงขวด จากนั้นจึงเป็นขั้นตอนผสมน้ำมันหอมระเหย ประกอบด้วยพิมเสน การบูรและยูคาลิปตัส ค่อยๆคนให้น้ำมันละลายให้ทั่ว จึงเติมน้ำมันหอมระเหยลงในขวดสมุนไพร ปิดฝาทิ้งไว้ 7 วัน ก็สามารถนำไปจำหน่ายได้
ของงบไปทางพมจ.จังหวัดค่ะ แล้วก็ได้งบมาเพื่อที่จะ มาทำยาดมสมุนไพร หลังจากนั้นเราก็อบรมกันอยู่2วันเนาะ2วัน วันแรกเราทำยาดมกันค่ะ แล้ววันที่2เนี่ยเราทำ เชิญอาจารย์เก่งยาโน มาสอนวิธีออกแบบวิธี ตั้งชื่อเงี้ยค่ะ ออกแบบผลิตภัณฑ์แล้วก็ตั้งชื่อ แล้วก็มาสรุปกันแล้วเป็นชมยาดมสมุนไพรปันสุข
ยาดมสมุนไพรปันสุขไม่ได้เป็นเพียงสินค้าเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพ แต่ดอกผลยังเป็นทุนนำไปแบ่งปันความสุขสู่ผู้พิการและชาวบ้านในชุมชนตามชื่อผลิตภัณฑ์ เราจึงได้เห็นภาพผู้พิการร่วมลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยและกลุ่มเปราะบาง เพื่อให้กำลังใจกันและกัน ที่สำคัญคือทำให้ผู้พิการภาคภูมิใจในศักยภาพของตนเอง
ชมรมผู้พิการเทศบาลตำบลบ้านแป้นมาเยี่ยมลุงสุทัศน์เจ้า เจ้า อันนะคะ ที่เขาไงกันอย่างวะเนี่ย
ข้าวเหนียววะ
ที่เข้ากับอย่าง ข้าวต้ม
ทุกๆคนที่มาอยู่ตรงนี้ทุกท่านจะมีความสุขในการที่จะทำกิจกรรมร่วมกัน ทุกคนมี เรียกว่ามีความสามารถที่จะต้องมาพัฒนาในตัวของยาดมปันสุขตัวนี้ร่วมกัน ซึ่งความภาคภูมิใจนะครับของ ผู้พิการทั้งหลายนะครับจะได้มีภาพจิตใจที่ดีมากนะครับ ที่มีส่วนร่วมตัวนี้นะครับผม
การยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการ ช่วยสร้างสังคมแห่งความแบ่งปัน รวมทั้งยังช่วยลดความเครียดของกลุ่มเปราะบาง แก้ปัญหาการทำร้ายตนเอง หรือการฆ่าตัวตายในพื้นที่จังหวัดลำพูน ซึ่งมีสถิติสูงเป็นอันดับต้นๆของประเทศ พยุงศักดิ์ ศรีวิชัย ThaiPBS รายงาน